กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับเอาวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนเพิ่มยอดไลค์อิโมจิใน Facebook นะครับ อาสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะที่ต้องการจะเพิ่มยอดไลค์นะเป็นยอดไลค์อิโมจินะครับก็สามารถมาทำตามผมได้เลยนะครับ อาขั้นตอนแรกเนี่ยผมจะเข้ามาที่เว็บไซต์นี้เลยนะครับ อาคุณผู้ชมก็สามารถคลิกลิงก์ที่ใต้คลิปเพื่อเข้ามาที่เว็บก่อนได้เลยนะครับ อ่าเราก็จะเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม เค ที เอ ดอท คอม กันแล้วนะครับ อ่ะพอเข้ามาแล้วนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยสมัครสมาชิกนะครับก็ให้คลิกมาที่สมัครสมาชิกกันเลยนะครับ เขาจะมีเราใส่ชื่อผู้ใช้งานอีเมลชื่อจริงนามสกุลแล้วก็รหัสผ่านนะครับแล้วยืนยันรหัสผ่านด้านล่างกันด้วยนะครับแล้วก็ติ๊กที่สองช่องนี้ด้วยนะครับแล้วก็กดสมัครสมาชิกกันได้เลยนะครับ หรือใครที่ไม่อยากกรอกข้อมูลให้ยุ่งยากก็สามารถสมัครใช้งานนะครับด้วยบัญชี Google หรือว่า Gmail ด้านล่างตรงนี้ได้นะครับ เอาพอเราสมัครใช้งานกันเรียบร้อยก็กดย้อนกลับมานะครับ สำหรับคนที่สมัครใช้งานด้วย Google ก็ลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างนะครับสำหรับคนที่กรอกข้อมูลสมัครใช้ก็ลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ไปนะครับ อ่ะเราก็ได้เข้ามาในเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม เค ที เอ ดอท คอม กันแล้วนะครับพอเข้ามาแล้วนะครับเราก็มาดูที่ด้านบนตรงนี้เลยนะครับจะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้บริการกันเลยนะครับ อาจจะมีตั้งแต่ Facebook นะครับ Instagram TikTok YouTube แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ อันในส่วนวันนี้นะครับเราจะมาใช้ในส่วนของแพลตฟอร์ม Facebook นะครับก็คลิกเข้าไปนะครับ อ่ะแล้วก็มาดูที่หมวดหมู่กันต่อเนี่ยวันนี้ต้องการจะเพิ่มไลค์โพสต์อิโมจินะครับก็เลื่อนมานะครับแล้วก็เลือกมาที่ไลค์โพสต์อิโมจิตรงนี้เลยนะครับ อ่ะแล้วก็มาดูที่บริการกันต่อนะครับ อ่ะในบริการนะครับจะมีอยู่หลายบริการเลยนะครับจะมีอ่าความเร็วนะครับแล้วก็เรทราคานะครับที่แตกต่างกันนะครับตรงนี้ก็เลือกได้เลยนะว่าจะเลือกใช้เป็นบริการตัวไหนนะครับก็อ่าเลือกอิโมจิที่เราต้องการจะเพิ่มได้เลยนะครับ อ่าผมจะเลือกเป็นบริการตัวแรกตรงนี้เลยนะครับจะเป็นอิโมจิหัวใจนะครับ อ่ะพอเราเลือกบริการกันแล้วด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นคำอธิบายของบริการนะครับ อ่ะต่อมาในส่วนของลิงก์ก็ให้กลับไปที่ Facebook นะครับแล้วก็มาที่โพสต์ที่เราต้องการจะเพิ่มไลค์อิโมจินะครับแล้วก็คัดลอกลิงก์ของโพสต์นะครับอ่ะโดยการกดที่แชร์ตรงนี้เลยนะครับ อ่ะแล้วก็กดคัดลอกลิงก์นะครับ แล้วกลับมาที่เว็บไซต์นะครับแล้วก็นำลิงก์มาวางเลยนะครับ ในส่วนปริมาณตรงนี้นะครับอยากเพิ่มไลค์อิโมจิไปเท่าไหร่ก็ใส่ได้เลยนะครับผมจะใส่ไปที่หนึ่งร้อยนะครับ พอเราใส่กันไปเรียบร้อยค่าบริการเขาก็จะคำนวณให้เราด้านล่างแล้วนะครับตรงนี้ก็เก้าบาทนะครับอ่ะคุณผู้ชมก็กดสั่งซื้อกันได้เลยนะครับ อ่ะพอเรากดสั่งซื้อกันแล้วก็จะขึ้นแบบนี้นะครับอ่ะระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ ต่อมานะครับก็มาดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อนะครับ อ่ะในหน้านี้ก็จะมีเลขออเดอร์นะครับที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปนะครับ ส่วนนี้ก็ก็จะเป็นนะครับบริการนะครับที่เราเลือกมานะครับแล้วก็จะเป็นลิงก์นะครับของโพสต์ที่เราใส่เข้ามานะครับ ตรงนี้ก็แนะนำให้คลิกเข้าไปเพื่อเช็คดูด้วยนะว่าลิงก์โพสต์ถูกต้องหรือเปล่าเนี่ยเพราะถ้าใส่มาไม่ถูกต้องยอดไลค์อิโมจิก็จะไม่เพิ่มขึ้นนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นวันเวลาที่เรากดสั่งซื้อไปแล้วก็จะเป็นสถานะของเว็บไซต์ตอนนี้ขึ้นว่ารอดำเนินการนะครับ อันในระหว่างที่เราเว็บไซต์ดำเนินการนะครับสำหรับผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์กันแล้วนะครับอะไรก็มียอดจำนวนเงินในเว็บไม่เพียงพอนะครับหรือว่าเพิ่งเข้ามาใช้งานใหม่นะครับอะไรยังไม่รู้วิธีการเติมเงินกันเลยขอให้ อ่ะขออภัยนะครับอ่ะก็ให้คุณผู้ชมนะครับกดมาที่เมนูเติมเงินตรงนี้เลยนะครับ อันในเมนูเติมเงินนะครับก็จะมีเลือกหลายช่องทางนะครับช่องทางแรกก็จะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code นะครับ อันนี้ก็สามารถเติมได้ทุกธนาคารเลยนะครับแล้วก็เติมขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งบาทเองนะครับ ต่อมานะครับช่องทางที่สองจะเป็นช่องทางอั่งเปา Wallet นะครับช่องทางที่สามจะเป็นช่องทางชิวเพย์นะครับก็จะมีหลายช่องทางนะครับให้เราเลือกใช้งานนะครับ ช่องทางที่สี่นะครับก็จะเป็นช่องทางคริปโตนะครับในช่องทางนี้ก็สามารถเติมได้ถึงสองสกุลเงินเลยนะครับก็จะเป็นเงินไทยกับดอลลาร์นะครับตรงนี้ก็เลือกเติมกันได้นะครับ อะไรช่องทางสุดท้ายนะครับก็จะเป็นช่องทาง TrueMoney Wallet นะครับอะไรในทุกช่องทางนะครับเขาก็จะมีคำแนะนำในการเติมเงินด้านบนแบบนี้นะครับ คุณผู้ชมเลือกเติมช่องทางไหนก็อย่าลืมอ่านคำแนะนำก่อนที่จะเติมเงินกันด้วยนะครับ ต่อมานะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวผมขอจะพาคุณผู้ชมนะครับกลับไปที่อ่า Facebook กันเลยนะครับ อ่าตอนนี้ครับยอดไลค์นะครับมีอยู่ที่ห้าไลค์นะครับเดี๋ยวผมจะลองกด refresh หน้าจอเนี่ยเพื่อดูว่ายอดไลค์อิโมจิของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นมาแล้วหรือยังนะครับ อ่าตัวนี้ยอดไลค์อิโมจิของเราก็ขึ้นมาเป็นที่เก้าสิบเจ็ดไลค์กันแล้วนะครับก็ถือว่าขึ้นมาเร็วมากๆเลยนะครับก็เหลือเพียงไม่กี่ไลค์นะครับเดี๋ยวยอดก็จะทยอยขึ้นให้เราจนครบกันเลยนะครับ อ่ะก็ถือว่าเป็นบริการที่ดีแล้วก็รวดเร็วมากๆเลยนะครับ ต่อมานะครับพอยอดไลค์อิโมจิทยอยขึ้นกันมาแล้วก็ให้กลับมาที่เว็บไซต์กันเลยนะครับ อ่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์เหมือนกันนะครับอ่ะก็ให้กดมาที่เมนูแนะนำเพื่อนนะครับแล้วก็มากดคัดลอกลิงก์ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็แชร์กับเพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักได้เลยนะครับ โดยให้เพื่อนๆนะครับหรือว่าคนรู้จักได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์ผ่านลิงก์ที่คุณผู้ชมแชร์ให้ตรงนี้นะครับ อ่ะคุณผู้ชมก็จะได้อัตราค่าแนะนำกันด้วยถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะครับ เอาละหากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานแล้วเกิดติดปัญหาในการใช้งานหรือว่ามีปัญหาในการสั่งซื้อนะครับ อ่ะก็ให้คุณผู้ชมกดกลับมาที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่นะครับ อ่ะแล้วก็มาที่เมนูติดต่อมินตรงนี้กันเลยครับก็มีเลือกติดต่อมีสองช่องทางนะครับจะมีเป็นตัวชื่อเดือนนะครับแล้วก็อ่าช่องทางไลน์เนี่ยตรงนี้ถ้าเกิดว่าติดปัญหาอะไรก็เลือกติดต่อมินกันได้นะครับ อ่ะแล้วสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีข้อมูลมาบอกกับคุณผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดเนี่ยที่สนใจจะใช้งานเว็บไซต์นะครับผมก็ได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับอ่ะก็สามารถเข้าไปใช้งานกันได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านกันไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ